สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ ปัจจุบันแนนทำงานประจำนะคะ วันนี้แนนจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับไมเกรนนะคะ ค่ะ อาการที่แนนเป็นนะคะ คือแนนจะปวดศีรษะสองข้างค่ะ ปวดเบ้าตา แล้วก็ปวดท้ายทอยนะคะ ค่ะ คืออาการเหล่านี้เกิดจากความเครียด หรืออาการนอนไม่เพียงพอ พักผ่อนไม่เพียงพอเนาะ ค่ะ แนนโดยปกติแล้วแนนทำงานประจำคือแนนทำงานสำนักงานบัญชีนะคะ ก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเยอะๆเลย อย่างที่ทุกคนทราบว่าอ๋อ การทำงานบัญชีเนี่ยมันเป็นงานที่เครียดมาก อย่างที่ทุกคนทราบเนาะ แล้วแนนก็คือรู้พอทราบว่าตัวเองเป็นไมเกรนแนนก็เลยได้ไปปรึกษากับคุณหมอนะคะ คุณหมอก็แนะนำให้ทานยาแล้วก็ฉีดยานะคะ ค่ะ แล้วก็ฝังเข็ม คือแนนก็เลยเลือก2วิธีก่อน ฉีดยากับทานยานะคะ แต่พอแนนทานไปได้สัก2ปีที่ผ่านมาเนาะ แนนทานไปได้2ปี แนนก็พอรู้สึกว่าร่างกายเราอ่ะเหมือนจะรับไม่ไหวแล้ว คือกลัวมีปัญหาเกี่ยวกับตับและไตนะคะ คือเราทานยามาตลอดทุกๆวันอ่ะ ตลอดเวลา2ปีคือมันไม่ไหวจริงๆเนาะ แนนก็เลยได้มาปรึกษากับพี่ที่ทำงานค่ะ พี่ที่ทำงานก็เลยแนะนำอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ตัวนึง คือเป็นอาหารเสริมของ Balance UCore นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์อย่างนี้นะคะ คือทาน1เม็ดก่อนนอนนะคะ เดี๋ยววันนี้แนนจะทานให้ดูเลย นี่นะคะ ใกล้จะหมดแล้ว คือแนนทานอันนี้กระปุกที่2แล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแนนทานให้ดูเลย นี่นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ UCore นะคะ แนนก็อยากแนะนำให้กับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไมเกรนเนาะ ได้ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้ ตอนนี้แนนทานเข้ากระปุกที่2แหละ รู้สึกว่าไม่ต้องลางานบ่อย ไม่ต้องไปหาหมอแล้วค่ะ ดีดีมากค่ะ
Balance UCore ด้วยสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติ น้ำมันจมูกข้าว เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย พลูคาว บำรุงและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตโสม ลดความเครียดช่วยปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้น เห็ดยามาบุชิตะเกะ ออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และต้านเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆ น้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน ลดไขมันในเลือด เห็ดชิตาเกะ กระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาว น้ำมันงา ลดการอักเสบ ขิง กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ขับเหงื่อ ขับลม บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ถั่งเช่า เพิ่มความจำ ป้องกันโรคความจำเสื่อม เห็ดหลินจือ ผ่อนคลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ทำให้นอนหลับได้สนิท เพียงวันละ 1 เม็ดเท่านั้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการปกป้องภูมิแพ้และไซนัส รักษาอาการปวดหัวและไมเกรน กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดในหัวใจ ลดคอเลสเตอรอล บำรุงสมองและระบบประสาท ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในหมู่อาหารเสริม และรีวิวจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศ
ตัวนี้นะคะเขาสกัดไปด้วยสมุนไพรถึง 13 ชนิดเลยค่ะ ทานดูแล้วอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
พิมเริ่มทาน 10 วันแรกหายใจสะดวกขึ้นน้ำมูกลดลงเลยอยากจะลองแนะนำเพื่อนๆที่มีปัญหาภูมิแพ้หรือไซนัสเนี่ยลองไปทานตัวนี้ดูเห็นผลดีแล้วก็เร็วมากๆเลย
ทานแล้วไซนัสหายนะครับ ใครอยากหายรีบทานเลยนะครับ อันนี้ผมทานแล้วเห็นผลจริงถึงอยากบอกให้คนที่เป็นไซนัสนะครับ
พอทานไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย ผมทึ่งเลยนะครับ อาการของผมเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย คัดจมูกไอจาม อาการต่างๆเนี่ยลดลงในอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย
ตื่นนอนมาตอนเช้า ไม่แสบโพรงจมูก ไม่มีน้ำมูก ที่สำคัญลมหายใจไม่มีกลิ่นเหม็น ตอนนี้ทานหมดไป 2 กระปุกแล้วนะคะ มี confirm ได้เลยค่ะ 3 อาทิตย์ คุณจะหายขาดจากโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังแน่นอน
โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุกจากราคา 1,290 บาท เหลือเพียง 990 บาท พิเศษเซ็ตสุดคุ้ม ซื้อ 2 แถม 1 ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง